สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft Gaming เหมือนเดิมนะครับ ผมพูดผิดนะครับ Channel ผมก็กิจไลน์เกมนะครับเรามาเข้าไปดูเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟกันดีกว่า มาเซิร์ฟ TNT ถ้ากดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็ subscribe เยอะเดี๋ยวผมจะมีการรีวิว mod ต่างๆให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่นในแท็บเล็ตนะครับ ถ้าใครรู้วิธีการโหลด plugin ในแท็บเล็ตก็ช่วยบอกกันมาด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปที่ดีกว่านี้ เพราะว่า คลิปเนี้ยมัน lag นะครับอ๋อนะครับ มัน lag แล้วท่านผู้ชมดูกันไม่ได้ครับ ดูกันไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยอยากช่วยแนะนำกันบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ ผมไปพวกทำไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมเพิ่งมาถ่ายใหม่นะครับ อันนี้ผมก็จะ พามา ตัดไม้หรือช่วยกันสร้างบ้านช่วยกันทำนู้นทำนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวลองไปตัดไม้กันอันแรก น้องผมมันเล่นนะครับ น้องมิกนะครับ น้องผมชื่อมิกนะครับ มันเล่นแล้วมันก็สร้างโน่นสร้างนี่ไว้เยอะแยะนะครับ มันสร้างเองโดยที่ผมไม่รู้นะครับ เนี่ยต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้เปิดให้ชมกันนะครับ งั้นผมแค่มาบอกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ถ่ายการเอาชีวิตรอดกับน้องผมนะครับ บ๊ายบาย